สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย กับดิฉันฟางวิลาสินี ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง Voice TV Cozy Living นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความรู้และก็เนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับบ้านในทุกแง่มุม ช่วง Cozy 101 ค่ะ มีการ DIY แล้วก็ How to ต่างๆนะคะ ที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน ช่วง Cozy Indeed พาไปพูดคุยกับกูรูคนเก่ง ที่จะมาแชร์เคล็ดลับต่างๆ เกี่ยวกับบ้านให้แตกต่างกว่าที่เคย และ Cozy Idea ค่ะ ไปพบกับมุมมองใหม่ที่จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องบ้าน สวน แล้วก็สัตว์เลี้ยง รวมถึงการเติมเต็มไอเทมสุดเก๋ให้กับบ้านของคุณด้วยค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกของรายการในวันนี้กับ Cozy Idea มีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ
หากจะมองหาความหรูหราของการตกแต่งสมัยใหม่ คงหาได้ไม่ยากนักในปัจจุบัน แต่งานตกแต่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นโดยเฉพาะ คืองานตกแต่งที่เน้นความดิบ เท่ และแปลกตาจากของสะสมที่ไม่เหมือนใคร และ Viva Aviv the River คงตอบโจทย์นี้ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ของสะสมวินเทจสไตล์คลาสสิกจากเจ้าของร้านคนสวย คุณวิภัสราสิริรัตน์มานวงศ์ที่เห็นเราต้องสะดุดตา ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งผนังและเคาน์เตอร์ด้วยลังไม้เก่า ที่ใช้ลายของตัวหนังสือบนลังไม้มาสร้างลูกเล่นที่แปลกตา หรือการนำเอารอกไม้ของเรือโบราณ มาแขวนประดับสร้างอารมณ์หนักแน่น เคร่งขรึม เหนือเคาน์เตอร์บาร์กลางร้าน ตอกย้ำความเท่ ที่ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องหันมามองค่ะ
พี่ชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจ เป็นของเก่า เกิดจากการใช้งาน หรืออย่างรอกพวกนี้ใช้งานจริงๆ อยู่ในเรือจริงๆ อย่างถ้าคุณถ่ายเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะมองธรรมดาก็ลังเฉยๆเนี่ยก็ไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าบอกว่ามันเป็นลังระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วคุณจะรู้สึกว่าว้าว มันยังเหลือให้ดูเหรอ แล้วมันก็ได้อารมณ์ของมันอ่ะ พี่ก็เอามาทั้งหมดอ่ะ เพื่อเกิดความแตกต่างและเพื่อความสนุกไปในอีกแบบหนึ่ง
นอกจากของตกแต่งร้านที่สร้างเสน่ห์อันน่าหลงใหลจากคอลเลกชันของสะสมที่วางอยู่โดยรอบแล้ว ความหลากหลายของรูปแบบเฟอร์นิเจอร์หนังดีไซน์เรียบเท่ ถูกจัดวางเข้าชุดอย่างลงตัวตามมุมต่างๆของร้าน แฝงลูกเล่นอันน่าหลงใหล ผสมผสานกับของตกแต่งให้ความรู้สึกเหมือนโกดังเก็บอาวุธโบราณ ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์อันโดดเด่นที่เจ้าของร้านนำมาเสนอได้อย่างลงตัวค่ะ หากใครต้องการตกแต่งบ้านในรูปแบบของคลาสสิก old style เช่นเดียวกับร้าน Viva El Vive the River นั้น ไม่ยากค่ะ เพียงแต่มีของสะสมเก่าๆที่เคยเก็บไว้ ลองขนออกมาตกแต่งผสมผสานจัดวาง เพื่อสร้างบรรยากาศย้อนยุค รับรองว่าเพิ่มสีสันความเท่ไม่เหมือนใครให้กับบ้านของคุณเช่นเดียวกันค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับ Cozy Indeed กูรูคนเก่งรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ Cozy Indeed ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นประจำเราจะได้พบกับกูรูด้านต่างๆ ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในการจัดวางอาหารให้น่ารับประทาน หรือว่าเรียนรู้ที่จะเป็น Food Stylist นั่นเองค่ะ ขอต้อนรับคุณสุทธิพงศ์สุริยะกรรมการผู้จัดการบริษัทขับสไตล์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ขาบคะศาสตร์การเป็น Food Stylist คอนเซปต์คร่าวๆให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆคืออะไรคะ
ก็คือการสร้าง มูลค่าเพิ่มแล้วก็คุณค่าให้กับอาหารดูดีมีรสนิยมครับ
ง่ายๆแค่นี้เอง
ครับแค่นั้นเองฮะ
ค่ะวิธีการที่เราจะเริ่มต้นในการจัดวางอาหารให้ น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจก็จริงแต่ว่าเราอยากจะ
ครับ
ต้อนรับแขกที่บ้านหรือว่าจะมีอาหารมื้อพิเศษจุดเริ่มต้นในการที่จะจัดวางอาหารให้น่ารับประทานนี่มันต้องเริ่มอย่างตรงไหนคะ
ครับ ง่ายๆเลยครับก็คือเวลาเราจะทำเมนูอะไรนะครับแล้วก็กลับมาที่เขาเรียกว่ารากเหง้าในเรื่องของส่วนผสม
อืมค่ะ
ครับให้ความสำคัญกับเรื่องของส่วนผสมว่า คัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ความอร่อยมาแล้วถูกไหมครับอันที่สองคือส่วนผสมนะครับมันจะมีอยู่2อย่างก็คือส่วนผสมก็จะมีสีสันนะครับอันที่สองคือ รูปทรงของเขา แค่เอาสีสันกับรูปทรงมาจัดวางในอาหารนะครับหนึ่งจานถ้าเป็นไม่ได้ควรจะมีแม่สีนะครับร้อนกับเย็นผสมกัน
ค่ะ
แล้วมันก็อวดสายตาแค่นั้นก็สวยแล้วครับ
ง่ายๆแค่นี้เองแต่ว่าหลายคนอาจจะยังมองนึกภาพไม่ออกพี่ครับช่วยขยายความแล้วก็ลอง
ง่ายๆ
แนะนำเมนูสักจานหนึ่งได้ไหมคะว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง
โอเคสมมุติว่าเป็นเมนูแกงเขียวหวานกุ้งเนาะ แกงเขียวหวานกุ้งน้องฟางอาจจะ นึกคู่สีออกมามีสีอะไรเอ่ย
แกงเขียวหวานกุ้งเขียวหวานก็ต้องสีเขียว
โอเคแล้วกุ้ง
กุ้งสีแดงสีส้มสีส้มส้มแดงค่ะ
ส้มส้ม ก็เป็นการจับคู่สีคือ สีเขียวจับคู่กับสีส้มอันนี้ก็เป็นทฤษฎีสีสากล
อ๋อ ค่ะ
เราก็จับประเด็นแก่นของมันก่อนว่าทฤษฎีสีเขียวส้ม ก็คือตัวของแก่นของแกงเขียวหวานกุ้ง